สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube วันนี้จะ บอกวิธีการดูแลผักกาดขาวนะครับ ปัญหาที่พบในการปลูกผักกาดขาว นะครับ ปัญหาส่วนใหญ่ ครับผักกาดขาวคือ หนอนเจาะกอนะครับ หนอนลาย ครับมันจะ ทำลาย ยอดอ่อนของต้นผักกาดขาวนะครับ เกษตรกรต้องคอยกำจัดนะครับ อาจจะเป็นการใช้สารเคมีนะครับ ฉีดพ่นนะครับกำจัดหนอนกอนะครับรดน้ำพรวนดินตามปกตินะครับ นี่เป็นเทคนิคการปลูกผักกาดขาวนะครับ หนอนกอแมลงกินยอดอ่อน จะลงนะครับ เทคนิคสำคัญนะครับ นี่ครับการป้องกัน แมลงลง ใจ ผักกาดนะครับ นี่จะเป็นหนอน หัวดำนะครับ ลงทำให้เน่านะครับ จะพบมากในผักกาด ขาวนะครับ ในการปลูกนะครับ เราก็จะเพาะเบี้ยเมล็ดนะครับ อายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าวัน นะครับ เราก็แยกแปลง ปักชำนะครับ ในระหว่างปักชำ พรวนดินรดน้ำตามปกตินะครับ ให้ปุ๋ยเกรดสูตรยี่สิบห้า ห้า ห้า แล้วหัวใจสำคัญคือ ใจกลางของต้นผักกาดขาวนะครับ ต้อง ระวังแมลง นะครับ พวกหนอนกอนะครับ ทำอย่างไรก็ได้นะครับ กำจัดหนอนกอให้ได้นะครับ อย่าให้ลง ที่ใจกลางของ ผักกาดขาวนะครับนั้นจะไม่ได้กินนะครับ ต้นจะไม่เจริญเติบโต ถ้ากำจัดหนอนได้ กำจัดแมลงได้ก็จะได้ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ผักกาดขาว นะครับ